ไม่เกี่ยวกับไลฟ์ไลฟ์ส่วนตัวของคุณกามินก็คือรายได้เกาหลีค่ะไม่ใช่รายได้ไทย
อืมอืม
อืม
นะทุกคนเคลียร์กันไหม
<laughs> ปกติ PK บ้างไหมคะหรือว่าไม่ค่อยได้ PK
ไม่ค่อย PK ค่ะวันนี้นั่นแหละเพราะว่า ถ้าน้องไปอยู่เซิร์ฟไทยพี่จะต้องรักษาสิทธิ์ไว้ให้น้องไงมันต้องขึ้นเกาหลีอ่ะ <laughs> ให้คนเกาหลีมันงงอ่ะว่าเออมันเป็นใครนะ
<laughs> เอาเลยแม่ มันเราต้องแบบเราต้องแพร่ริษยาความเป็นคนไทยของเราให้เขารู้ว่าแบบเรามีริษยา
ใช่ไหมเออ เพราะว่าคนไทยก็ดึงเอากามินไปเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ไงเออตอนนี้คนไทยก็มาขึ้นอันดับหนึ่งเกาหลีอีกอย่างเงี้ย
จริงๆเออ
มันเจ็บปวดไหมมันเจ็บปวด
ต้องถูกต้องถูกต้องค่ะ
ก็สนุกสนุกเฉยๆนะสนุกสนุกเฉย
กับอีกเรื่องหนึ่งแม่นิดโหเมื่อคืนก่อนที่จะนอนแล้วไถ TikTok แล้วรู้สึกหดหู่เรื่องเกินช่วงนี้แบบมีคนบอกว่าแบบโอ๊ยเกาหลีเข้มงวดเรื่องไม่ว่าจะเป็นตมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรดูอ่านแล้วก็แบบคือเราก็รู้ว่ามันก็มีความจริงความจริงแหละแต่ว่า
ๆใช่ใช่
เราในฐานะเราคนอยู่ที่นี่เนาะเราก็อยากให้คนสองประเทศรักกันเนาะแม่เนาะ
อืมอืม
อืม
ก็มันก็มีหลายเรื่องเนาะคือตมเขาก็จะ รู้อยู่ว่าใครใครแบบมีเจตนายังไงอ่ะเพราะเขาเจอคนหลายๆประเภทในทุกๆวันใช่ไหมคนที่แบบมาแล้วมาตั้งใจจะมาทำงานหรือมาแบบ มีวัตถุประสงค์แอบแฝงอ่ะเขาก็จะรู้ไง
อืม
อันนี้เราก็ช่วยไม่ได้นะคะเราก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะมันอยู่ที่ดุลพินิจของเขาอืม
รู้จะไม่ได้ อืมใช่ค่ะ เจอตอนนี้หนูถ่าย TikTok แล้วหนูเจอเรื่องนี้แล้วหนูก็โอ้ อยากจะให้สถานการณ์มันดีขึ้นทั้งสองฝั่งทั้งสองฝั่ง
คืออย่างคนไทยมาก็มาทำเสียไงมาค้านั่นค้านี่อะค้ายาค้าอะไรเงี้ยเขาเลยไม่ปลด เขาเลยไม่ปลดอันนั้นสักทีไงอืมมันก็เลยยากหน่อยไงค่ะอืม
อืม จริงค่ะหลายเรื่องหลายเรื่องเลย แต่ในขณะเดียวกันคนเกาหลีก็ไปเที่ยวไทยกันเยอะมาก
ใช่ค่ะเพราะว่านี่แหละวงการ BK นี่แหละทำให้แบบ รู้จัก รู้จักประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับไปแล้วเขาก็ได้ FC ด้วยอะไรเงี้ยบางคนก็ไปเพื่อเอาใจแฟนคลับบางคนก็ไปเพื่อไปหาแฟนคลับอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืมมันก็เป็นสร้างรายได้เข้าประเทศ
เออ อันนี้ก็เออแต่ละคนเขาก็มีจุดประสงค์ไม่เหมือนกันบางคนก็จุดประสงค์ดีบ้างบางคนก็จุดประสงค์ไม่ดีบ้างบางคนเขาก็มองว่าแบบเขารักประเทศไทยจริงๆชอบของไทยจริงๆก็มีบางคนที่เขามองว่าโอ้โหประเทศไทยคือประเทศที่แบบ อุ้ยมีคนโยนของขวัญให้เยอะเราต้องไปเอามันก็อาจจะมีก็จริงๆมันมีแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ
อืมมันก็มี ค่ะมีทั้ง ที่ดีและไม่ดี
อืมคุณเดจี้ขอบคุณค่ะขอกี้แบบ
เราต้องไปหายาดมขอบคุณเทพตองคุณมามมิกามิสเตอร์โนนี่นะคะเชียร์ไทยเทพอาทิตย์นะคะ
มาขอบคุณเช่นกันค่ะ คุณเหมยฟ้า คุณเดจีนะคะ พี่เลมอน พี่กลวยอ๋อคุณกาฟิล คุณน้ำ ขอบคุณอู้ขอกี้อีกตัวหนึ่งคุณนิดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปช่วยยาดมก่อน
ได้ได้ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไง
ค่ะสวัสดีค่ะ
หนู follow เอาไว้นะคะ เดี๋ยวไว้มาเจอกันอีกนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ 내 눈빛이 매나는 별들도 내 심장 속을 태우는 저 불빛도 영원하진 않겠지. กับอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเมาส์มอยมากๆนะคะ ก็คือเรื่องที่แบบคนเอาคลิปเอาไลฟ์แพรเราไปตัดคลิปเมื่อวานใช่ไหม เรื่องเอเจนซี่ที่จะไปเปิดที่ไทยกัน แล้วแพรก็เห็นคนมีความเห็นคอมเมนต์กันเยอะมากว่า นั่นไง เป็นไปตามอย่างที่คิดไว้แล้วจริง ๆ ด้วย พวกคนเกาหลีเริ่มเห็นแล้วว่าประเทศไทยทำเงินได้ก็เลยจะแห่มาเปิดเอเจนซี่กัน อันเนี้ยแพรอยากจะอธิบายในหลาย ๆ แง่นะคะ บางคนที่เขาไปโดยเจตนานั้นก็อาจจะมีจริง ๆ ก็ได้ แต่ทุกคนก็ต้องรู้ว่ามันเป็นเอเจนซี่ที่ไม่ดี ในขณะที่เอเจนซี่ที่เขาไปดี เดี๋ยวแพรจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เรื่องรายได้ว่าเอเจนซี่ได้อะไรแล้วได้จาก host ไหม คือเอเจนซี่ในไทยอะเท่าที่แพรทราบมาว่า คือที่เกาหลีอะคำว่าเอเจนซี่อะเขาจะต้องมีโบนัสมีรางวัลให้กับคนไลฟ์ เช่น ถ้าสมมุติว่าคุณไลฟ์ได้เป้าประมาณนี้อ่ะคุณก็จะได้โบนัสรางวัลไป แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่มีการบังคับกันนะ ไม่ได้มีการบังคับกัน แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคือเท่าที่แพรทราบมาส่วนใหญ่เอเจนซี่จะเป็นเอเจนซี่ที่มาจากประเทศจีน แล้วโบนัสบริษัทที่ดีๆ ที่ให้โบนัสดีก็มี แต่เท่าที่ไปสืบมาโบนัสก็ไม่ได้สูงเท่าที่เกาหลีเขาให้ host กัน ก็คือไม่ได้สูงเท่าที่คนไลฟ์ควรจะได้ค่ะ ซึ่งหรือว่าบางที่ไม่ให้โบนัสเลยก็มี ซึ่งมันคือสิ่งที่คน host ควรจะได้ ดังนั้นใครที่บอกว่าเอเจนซี่กำลังจะมาเอาเงินจาก host ไทยอย่างเงี้ย ทุกคนลองคิดนะ ถ้าเกิด host ไลฟ์คนเดียว เขาได้แค่ 45% จาก TikTok ที่ได้จากของขวัญมา แล้วที่เหลือเขาไม่ได้อะไร แต่ถ้าเขามีเอเจนซี่นอกจาก 45% ที่เขาได้แล้วอะไอ้ 55% ที่เหลือที่ทุกคนบอกว่าที่ TikTok หักไปอะแล้วทุกคนบอกว่ามันจะวนกลับมาหาเอเจนซี่อ่ะมันก็คือเรื่องจริง แต่ถ้าเอเจนซี่ได้แล้ว เขาควรจะแจกกลับมาให้ host กลับมาให้เป็นเงินรางวัล เป็นเงินโบนัสให้กับคนไลฟ์นั้นๆ นี่คือสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น แต่ในประเทศไทยยังไม่ได้มีแบบนั้นเท่าที่ควร แปลว่าตอนนี้เอเจนซี่ในไทยกำลังเอาเปรียบคนไทยกันเอง หรือเป็นเอเจนซี่ในไทยที่มาจากประเทศจีนแล้วเอาเปรียบคนไทย ดังนั้นเท่ากับว่าตอนนี้ของในไทยเองอะมันกำลังมีการเอาเปรียบกันเกิดขึ้น มันกำลังมีแบบหรือ